สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากำลังจะไป เกาหลีค่ะอยู่กับ โอ้ อาดอนยิมนะคะ เกาหลี นี่ฮงอิก University เลยคือตอนนี้มันไม่ไหวแล้วแบบก็ตอนนี้กำลังไปส่งก็ซื้อ T-money มากี่วอนวะ3,000 วอนแล้วก็
แล้วก็เติมตังเข้าไปอีก7,000ตอนนี้ก็เสียไป10,000แล้ว ใช่หรอไม่ใช่7,000แล้ว
เออ10,000ละเสียไป10,000 วอนละ
7,000ไม่ใช่เหรอเติมไป5,000อ๋อใช่มี2,000
เออ 10,000
ก็10,000 ว้านี่คือความเย็นค่ะทุกคนเห็นไหมลมตีหน้าฉันไปแล้ว
โอ้ละ
โอ้ พี่จ๋า
โอ้ยเนี่ย
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore.
มันลมไม่เย็นแล้วแต่มันหนาวกึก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  นี่อีฟอยู่ที่สถานีฮงอิก University แล้ว เย่มาถึงสถานีแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาอะไรกินแล้วก็ไปเดินเล่นกันนะคะ เดี๋ยวเนี่ยรอให้คนขึ้นไปหมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน
โมงไปห้องอีกอะค่ะอัตโนมัติหรือว่าจะมันเป็นแบบ
มันบอกเปิด24 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
หมายถึงว่าคนอะเข้าไปเอาได้24 ชั่วโมงแต่ว่าคนที่เอาเข้าไปฝากอะ
ลองไปดูก่อนไหมล่ะ
ก็ใช่ไง
ไป go go เราจะไปฝากกระเป๋าไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปอย่างอื่น ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างหนาวมากเลย เกาหลี เหมือนในซีรีส์เลย
โอเค
โอโตเกะก็มาใส่หมวกเพื่อความน่ารักอะชิคๆก็ แล้วก็แบบอะไรที่แบบไม่มีก็ซื้อเลย บรรยากาศแบบสวยมาก เหมือนในซีรีส์เลยอะ เชี่ยของกินเยอะมาก มึงอยากไปถ่ายมุมในนี้ต้องสวยแน่เลยมึง ตอนนี้ก็ถึงจองวอนมาร์เก็ตอยู่ที่ทางออกซอนของ terminal นะคะ ก็แบบของก็ราคาประมาณ300 บาท ส่วนใหญ่ก็แบบประมาณ หมื่นกว่าวอนหมื่นนิดๆวอน ตอนนี้เมื่อกี้เราก็ได้ช้อปปิ้งก็เขาก็ได้เสื้อกั๊กมาตัวหนึ่งแล้วเกงมาตัวหนึ่งแล้วสร้อยคอมาตัวหนึ่งแล้วก็มีคอนเทนต์ก็คือ
หลับค่ะ นั่งหลับเลย
ไม่ใช่แค่นี้หลับได้ทุกที่ทุกเวลา
ทำไมง่วงมากมากแบบแล้วพอกินคาเฟอีนเข้าไป
หลับ
มันเหมือนไม่ได้ช่วยอะ
คือเสื้อผ้ามันสวยนะแต่มันประมาณ300ของที่ไทยอะแล้วที่ไทยมันก็มีแบบเนื้อผ้าประมาณเนี้ยแบบเสื้อยืด300อะไรเงี้ยเรา ก็เลยได้เสื้อกั๊กมาตัว แต่ที่นี่เขาบอกว่ารองเท้าก็ถูกปะ แล้วก็แบบตอนขึ้นรถบัสก็คือหลับคู่เกือบเลยสถานีได้ทุกที่ทุกเวลาเหมือนครั้งนี้จะได้เป็นแบบการเข้าห้างของเกาหลีครั้งแรกแบบห้างก็คือ energy พวกเขาสองคนก็คือเยอะไม่เท่าเมื่อเช้าแน่นอนค่ะเกาหลี กูนะ เดี๋ยวเราสองคนจะไปเอฮาวายูก็คือแบบมอหญิงล้วนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจากนั้นหลังจากเราไปมอยูฉะนั้นใช่ไหมเราก็จะเดินไปโฮงอีกแล้วก็ไปเที่ยวกิน ถ่ายรูปแล้วก็ซื้อของที่นู่นครับคือตอนนี้มันไม่ไหวแล้วแบบปวดทั้งตัวปวดทั้งตีนปวดทุกอย่างตาก็จะปิดคือแบบพร้อมนอนสุดๆแต่นอนไม่ได้เรามีภารกิจที่ต้องไปเที่ยวอยู่ <sighs> เดี๋ยวคิดว่าถ้าเจอแบบร้านช้อปปิ้งอ่ะ น่าจะตื่นอีกทีนึง หรือได้งีบสักอีกสักครึ่งชั่วโมงอ่ะจะดีขึ้น ตอนนี้พวกผมสองคนอยู่อีฮาวาแล้วนะครับ มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแลนด์มาร์คของการถ่ายรูปอ่ะคนจะไปถ่ายรูปที่นี่แบบ เยอะมากโคตรสวยอ่ะดูดิทุกคนสวยมาก ก็ตอนนี้เข้ามาร้านเกาหลีร้านหนึ่งนะแบบก็สั่งอาหารไปประมาณอย่างหนึ่งก็เป็นไก่แล้วก็ข้าวแล้วก็โค้กแล้วก็มาแบ่งๆกัน
คือเรื่องมันสุดที่อีฮวาใช่ไหมที่เราเดินสับตีนแตกไปแล้วเราก็ตอนแรกอะเราเดินเราอะ คิดจะเดินเดินจากอีฮวาไปฮง
เน
อีกฮงแดมาสถานีฮงอีกดีนะยังตัวเองไว้ก่อนก็แบบเออมึงเดินไปขึ้นบัสกันพอเดินมาถึงตรงจุดที่จะต้องขึ้นบัสบ่าย 3แล้ว
จะบ่าย 3:09 ก็เลยลงไปใต้ดิน
ใช่ ก็เลย เออแล้วก็เออแม่งขึ้น metro ก็ได้ พอลงไปใต้ดินกูกับอีฟเดินลงมาใช่ปะ หันซ้ายเห็นรถ แบบกำลังอยู่ตูก็เลยวิ่งไปแบบโอ้ แล้วก็ดูป้ายกูอีกไปขวาแล้วก็อ้าวเกิดเรื่อง ประตูปิด
เหนือหน้า กำลังเดินทางกลับสนามบินตอนนี้ ประมาณ5 โมงเดี๋ยวต้องรีบกลับไปเพราะว่า boarding pass ทุ่มหนึ่ง เฮ้ย คอนเทนต์อีกแล้วเหรอใครก็ไม่รู้มา เต็มไปหมดเลยเออใครก็ไม่รู้อ่ะ มินฮยอนเหรอ สายไม่พอ มึงดูฮะไม่ได้ไป Seoul Station นะเพื่อนอินชอน Airport เพื่อน กระโดดไฟที่ไหนก็ไม่รู้ อันดี 7시? 아, LA? I had destination LA? I'm sorry. สุดท้ายได้มา ขึ้นรถ ไม่ทัน เดี๋ยวเราสองคนจะไปเอฮาวา
ตอนนี้มันไม่ไหวแล้วแบบปวดทั้งตัวปวดทั้งตีนปวดทุกอย่างตาก็จะปิด
ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
เขากำลังต่อเครื่องไปลอสแอนเจลิสนะคะ ก็ ง่วงนอนแล้วหลังจากเหนื่อยมาทั้งวันเลย แบบวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็เลยแบบเดี๋ยวสักพักก็คงหลับแล้ว เดี๋ยวถ้ามีอาหารแล้วได้กินอาหารแล้วเดี๋ยวมารีวิวกันว่ามันแต่รสชาติเป็นไงมีอาหารอะไรบ้าง แต่ก็คงไม่เอาแล้ว ก็นั่งแล้วมีผมก็สลับที่กับผมก็ สวยนะสวยมากเลย แต่ก็แบบกลัวว่าแบบเด็กจะเสียงดังจนพวกนี้นอนไม่ได้พวกเขานอนไม่ได้อยู่เหมือนกัน ใช่แต่น้องเขาแบบน่ารักนะแต่น้องน่ารักมาก ทำกระเป๋านะคิม